มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสก กานต์ แต่งแล้วจ้า สินสอดมหาศาล เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทีมข่าวเองขอแสดงความยินดีกับกานต์วิภากรแล้วก็เสกโลโซ ที่วันนี้เป็นวันดีได้จัดงานแต่งงานขึ้นท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นนะคะ เหล่าเพื่อนสนิทแล้วก็คนใกล้ชิดมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นโดยนักข่าวได้ตะโกนถามว่าสินสอดกี่ล้าน งานนี้เจ้าตัวได้แต่อมยิ้ม ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศในงานนะคะ ชื่นมื่นมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ